และชื่อจังหวัดที่ดิฉันจะประกาศต่อไปนี้ได้เป็น Miss Thai ACDC สองพันยี่สิบ ได้แก่
เธอสวย เธอเก่ง เธอเพียบพร้อม และเธอมีคุณสมบัติที่เราจะเป็นส่งเป็นตัวแทนสำหรับ Miss ACDC สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
เพียงหนึ่งเดียวที่จะเป็น Miss Thai ACDC สองพันยี่สิบ ได้แก่ Missacdc สองพันยี่สิบ ได้แก่ พังงาค่ะ
พังงาค่ะ
Miss Thai ACDC นะคะ ในปีนี้จะได้รับสายสะพาย ถ้วยรางวัล เสื้อคลุม มงกุฎเพชร เสื้อคลุมขนมิงนะคะ ขอแสดงความยินดีกับเธอด้วยนะคะ เธอทำสำเร็จแล้วนะคะ ได้รับ
เราจะเป็นกำลังใจให้เธอนะครับ เพื่อไปคว้ามงกุฎ Miss ACDC ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในปีหน้าด้วยค่ะ
ให้จงได้ ได้รับช่อดอกไม้สวยๆนะคะ ถ้ามัดไม่ได้ก็มัดกับคอนางเลยค่ะ
ยินดีกับมิสพังงาด้วยนะคะ ที่นำผัวและก็ลูกมาเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ไม่เสียแรงนะคะ ช่วยกันทำมาหากิน
เก้าอี้หวายนะคะ ที่เคี่ยนหลังเธอมาตลอดชีวิต
ใช่เอ็นร้อยหวายนะคะ ที่เอามาทำนะคะ ถ้าผูกไม่ได้ก็ให้นางถือเป็นเกียรติยศไปค่ะ ไม่เป็นไร นะ
ก็ตัวใหญ่ซะเหลือเกิน
เชือกไม่พอ <laughs> จะไม่ไหว รับช่อดอกไม้สวยๆนะคะ ประจำตำแหน่งด้วยค่ะ
อุ้ยช่อดอกซ่อนกลิ่นไหม
ช่อดอก ดอกดอก เดี๋ยวกันใจเย็นๆค่ะ <laughs> ฉันไปไม่เป็นตลอดเลย ช่วยรางวัลนะคะ
รับถ้วยจากถวายบัวค่ะ
รับไม้ต่อนะคะ ในการถวาย ค่ะ แล้วก็เป็นประจำในการประกวดในทุกๆปีนะคะ ภารกิจแรก